เรื่องราวสุดประทับใจเมื่อคุณตาท่านหนึ่งเดินเข้ามาซื้อยาที่ร้าน บอกเภสัชว่ามีอาการแพ้คันตามผิวหนัง พอเภสัชถามอาการคุณตา ดูเหมือนว่าคุณตาจะไม่ค่อยได้ยินค่ะ ต้องเรียกคุณตาเข้ามาคุยใกล้ๆ ต้องตะโกนเสียงดังถึงจะเข้าใจ เภสัชได้ถามคุณตาว่ามีปัญหาที่หูหรอครับ คุณตาตอบว่าผมพิการ หูหนวก ต้องพูดเสียงดังๆถึงจะได้ยิน หลังจากนั้นเภสัชก็เชิญคุณตามานั่งค่ะ แล้วก็ถามว่าข้างไหนที่ไม่ได้ยินครับ เภสัชหยิบเครื่องช่วยฟังมาให้คุณตาดู และแนะนำวิธีการใช้งาน หลังจากนั้นเภสัชลองใส่เครื่องช่วยฟังให้กับคุณตาค่ะ แล้วก็ถามคุณตาว่าได้ยินชัดไหมครับ คุณตาบอกชัดเลย จะไม่ได้ตะโกนเวลาพูดแล้ว แล้วคุณตาก็ถามเภสัชว่าเครื่องนี้เท่าไหร่ วันนี้ผมไม่ได้เตรียมเงินมา เภสัชบอกคุณตาว่าผมให้ครับ ไม่คิดเงิน แต่คุณตาปฏิเสธแล้วบอกว่าคิดเงินดีกว่า ผมเกรงใจ เภสัชตอบคุณตาไปว่าได้ครับ ผมคิดเงินคุณตาค่าเครื่องช่วยฟัง ยี่สิบ บาทครับ คุณตายิ้มยกมือไหว้ขอบคุณและให้พรเภสัชก่อนจะเดินออกจากร้านไปค่ะ เรื่องนี้เภสัชผู้ใจดีได้บอกทิ้งท้ายว่า ต่อไปนี้คุณตาไม่ต้องกังวลแล้วเวลาข้ามถนน พร้อมให้กำลังใจบอกให้คุณตาสู้ๆ อีจันขอบคุณน้ำใจเภสัชที่ช่วยเหลือคุณตานะคะ ยี่สิบ บาทค่าเครื่องช่วยฟัง จะช่วยทำให้คุณตาได้ยินได้ชัดขึ้น และใช้ชีวิตดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาค่ะ